ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ความเชื่อเรื่องของการยุบพรรคก็ต้องบอกก่อนนะครับ ตามที่เราทราบนะครับว่ากกต.เองได้ส่งเรื่องนะครับไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของการยุบพรรคนะครับ พิจารณายุบพรรคก้าวไกลเรื่องของการหาเสียงด้วยมาตรา 112 ซึ่งแน่นอนครับความเชื่อว่าวันนี้พรรคก้าวไกลนั้นต้องถูกยุบแน่ๆพรรคก้าวไกลต้องโดนยุบแน่ๆตั้งธงมาแล้วว่าพรรคก้าวไกลต้องโดนยุบแน่ๆนี่คือความเชื่อแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าความเชื่อของแต่ละคนทุกคนเชื่อได้ครับแต่ถ้าเราอยู่บนพื้นฐานและเหตุผล อย่างผมบอกว่าวันนี้ สำหรับผมนะครับ แน่นอนครับความเชื่อของผมก็มีความเชื่อที่ว่าวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรที่อิสระแต่ไม่อิสระ นะครับเป็นองค์กรที่อิสระแต่ไม่อิสระทำงานเพื่อรับใช้ใครบางคนนะครับและใช้นะครับการวินิจฉัยไม่ได้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายในหลายๆกรณีในหลายๆประเด็น ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับผมผมก็มองว่าวันนี้ พรรคก้าวไกลโดนตั้งธงว่ายุบยังไงก็โดนตั้งธงว่ายุบอะไรก็ยุบแต่จะไม่ให้ต่อสู้เลยจะไม่ให้ออกมาพูดเลยออกมาให้วิจารณ์เลยก็คงไม่ใช่แต่ผมก็มีมุมมองว่าเอ้ยวันนี้ถ้าเราจะมองกันจริงๆพรรคก้าวไกลผิดอะไรคำถามคือพรรคก้าวไกลผิดอะไร เพราะอะไรครับเพราะถ้าตามตัวบทกฎหมายจริงๆเราอยู่ในกฎหมายนะครับเราปกครองโดยกฎหมายปกครองโดยรัฐธรรมนูญนะครับมีกฎหมายบอกเอาไว้ว่าถ้าเราทำแบบนี้คือผิดทำแบบนี้คือผิดทำแบบนี้คือผิดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาห้ามเอาไว้เนี่ยเราห้ามทำนะถ้าทำคือมันผิดกฎหมายแต่คำถามคือสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำ มันมีข้อห้ามทางกฎหมายหรือเปล่ามันไม่มีข้อห้ามทางกฎหมายเลย แต่มันเป็นการวินิจฉัยนะครับการกระทำของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งแน่นอนครับการวินิจฉัยมันคือ9คนคนที่เป็นศาลรัฐธรรมนูญคือนะถ้าเป็นตัวบทกฎหมายเป็นตัวบทกฎหมายแน่นอนครับมันดิ้นไม่ได้เพราะมันคือตัวบทกฎหมายแต่ความรู้สึกของคนมันดิ้นได้ มันดิ้นได้ นะครับ คนนี้คิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนี้9คนของศาลรัฐธรรมนูญก็ยังคิดไม่เหมือนกันถูกต้องไหมเอาความคิดเห็นส่วนตัวมาตัดสินในเรื่องที่เกิดขึ้น ทำไมผมถึงพูดตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้อย่าลืมนะครับว่ากกต.ส่งเรื่องไปเพราะว่ามีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยเมื่อวันที่31มกราคม257นะครับให้พรรคก้าวไกลหยุดการกระทำนะครับหยุดการกระทำเนื่องจากว่านะครับเนื่องจากว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลอาจจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองอาจจะนำไปสู่การเซาะก่อนบ่อนทำลายอาจจะนำไปสู่อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการปกครองหรือเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับหรือ หลายๆอย่างอันนี้ก็คือการกระทำนั้นอาจจะนำไปสู่ ศาลเห็นว่ามันอาจจะนำไปสู่ได้มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ได้ในอนาคตก็เลยสั่งให้หยุดการกระทำนั้นเสีย สั่งให้หยุดการกระทำนั้นเสียนี่คือคำตัดสินเมื่อนะครับ31 มกราคม 67ตัดสินให้หยุดการกระทำเพราะการกระทำนั้นอาจจะนำไปสู่นำไปสู่นะครับ แต่ยังไม่ได้นำไปสู่แต่กำลังจะนำไปสู่ ซึ่งแน่นอนครับพูดง่ายๆก็คือว่าอาจจะนำไปสู่การกระทำความผิดแต่การกระทำนั้นยังไม่เป็นการกระทำความผิด นี่คือสิ่งที่ศาลวินิจฉัยวันที่31 มกราคม 2567 หรือเปล่าเพราะว่าถ้าศาลวินิจฉัยเมื่อวันที่31 มกราคม 2567 ว่าผิดไปแล้ว พรรคก้าวไกลสสพรรคก้าวไกลต้องถูกดำเนินคดีไปแล้วถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าข้อหาล้มล้างการปกครองนี้ข้อโทษประหารชีวิตนะครับถูกต้องหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตอนนั้นแต่หลายๆคนนะครับก็อย่างที่บอกว่า เรามีนักกฎหมายศรีธนญชัยเรามีนักกฎหมายที่ตีความกันไปเองว่าอุ้ยมันคือการล้มล้างการปกครองไปแล้วอย่างงู้นอย่างนี้แล้วนะครับและก็อย่างที่บอกว่าวันนี้อย่าลืมนะครับว่าพรรคก้าวไกลเองตอนที่ก่อนหาเสียงก็นำเสนอนะครับนโยบายในการหาเสียงให้กับกกต.กกต.ก็ดูแล้วไม่มีข้อกฎหมายอะไรที่บ่งบอกเลยว่าห้ามนะครับใช้มาตรา 112 ไปในการหาเสียง แต่เวลาทำไปแล้วอะไรไปแล้วนะครับดำเนินการหาเสียงไปแล้วอะไรศาลรัฐธรรมนูญกลับมาวินิจฉัยว่าไอ้การกระทำเนี้ยอาจจะนำไปสู่อาจจะนะครับมีเหตุผลมีอาจจะอะไรก็แล้วแต่เลยสั่งให้หยุดการกระทำเมื่อสั่งให้หยุดการกระทำพรรคก้าวไกลก็หยุดการกระทำนั่นคือมาตรานี้ แต่ก็อย่างที่บอกคำวินิจฉัยมันผูกพัน เรามีนักกฎหมายศรีธนญชัยครับก็ตีความว่าเฮ้ยอันเนี้ย มันคือการล้มล้างการปกครองนะเพราะฉะนั้นต้องยุบพรรคซะ ก็เลย กกต.ก็ทำหน้าที่ของตัวเองส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องรอดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนะเรื่องของการยุบพรรคนะการกระทำเรื่องของการยุบพรรคจะยังไงเพราะอย่างที่บอกว่าวันที่31 มกราคม 67การวินิจฉัยนั้นวินิจฉัยให้หยุดการกระทำ ให้หยุดการกระทำแต่นะครับ แต่คำวินิจฉัยที่มีการยื่นไปใหม่เนี่ยคือวินิจฉัยว่าได้กระทำการล้มล้างการปกครองได้กระทำการเป็นปรปักษ์ได้กระทำการเป็นอะไรแล้วต้องยุบพรรค มันคนละ มาตรากัน แน่นอนครับการกระทำนั้นอาจจะนำไปสู่ก็ได้หรืออาจจะไม่นำไปสู่ก็ได้เมื่อวันที่3แล้วสั่งให้หยุดเอาไว้ก่อนเพราะถ้าเกิดว่าสมมติถ้าไม่สั่งให้หยุดอาจจะเสี่ยงไปที่จะไปถึงการล้มล้างการปกครองอาจจะเสี่ยงไปที่เป็นการซ่อกร่อนบ่อนทำลายก็เลยสั่งให้หยุดแต่ อันเนี้ยนะครับ ที่ จะนะครับพิจารณาเนี่ยก็คือว่าพรรคก้าวไกลได้การกระทำได้กระทำการไปแล้วล้มล้างการปกครองไปแล้วเป็นปรปักษ์ไปแล้วอะไรไปแล้ว ต้องทำการยุบพรรค ผมถึงได้บอกว่า วันนี้ความเชื่อว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบพรรคไปแล้ว มันอยู่ในสมอง แต่ถ้าเราคิดถึงหลักความจริง เราต้องดู ยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ต้องมองหลาย ๆ ด้าน แต่ถึงเวลาถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นตามที่ผมบอก เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ครับ แต่ก็ผมถึงได้บอกว่าวันนี้ผมมองหลาย ๆ ด้านไง แต่ถึงวันนั้นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอะไรออกมา เราค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่อ แต่วันนี้ผมวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ และผมเชื่อนะครับสำหรับผมนะครับมองว่า ธงนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเมือง ถ้าพูดถึงการเมืองพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลต้องโดนยุบอย่างแน่นอน ถ้าเป็นเรื่องของการเมือง แต่ถ้าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายตามตัวบทกฎหมายพรรคก้าวไกลไม่มีความผิด ไม่มีการยุบพรรคแน่นอน แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินแบบตามตัวบทกฎหมาย หรือตัดสินแบบการเมืองก็ต้องรอดูครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ